ขุดร่องครับ ทำสวน เริ่มทีละนิดละนิด เริ่มทีละก้าวนะครับ <coughs> เราจะเริ่มทำเกษตรผสมผสานนะครับ หรือว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะ ตามรอยพ่อหลวงนะครับ คอยดูเรื่อยๆครับ จะอัปเดตผลงานเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เริ่มขุดร่องแล้ว จะปลูกอะไรทำอะไรต่อไป คอยดูเรื่อยๆนะครับ คอยติดตามกันด้วย ช่วยให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเสร็จจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งว่าร่องที่เราขุดเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบไหนนะครับ